สำหรับช่วงทดสอบในวันนี้เราจะพาคุณไปลองขับรถสปอร์ต 2 ประตูคูเป้จาก Mercedes-Benz ในตระกูล C ที่ถึงแม้ว่าในรุ่นซีดานจะทำการเปลี่ยนโฉมไปแล้ว แต่ในรุ่นคูเป้ต้องถือ C180 Coupe AMG คันนี้ยังเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่ค่ายรถยนต์ตราดาวได้นำเข้ามาทำตลาดในประเทศไทย ซึ่งรุ่นนี้น่าจะเป็นรุ่นสุดท้ายที่นำเข้ามาทำตลาดแล้ว และถือว่าเป็น Full Option เกือบจะเต็มที่กับรุ่น AMG Dynamic ที่มาพร้อมชุดแต่ง AMG ทั้งคัน ที่ช่วยเพิ่มความดุดันให้กับรถเล็กค่ายตราดาวไม่น้อย ที่มีสนนราคาค่าตัวอยู่ที่ 2,900,000 บาท สำหรับรูปลักษณ์ภายนอกนั้นเป็นธรรมดาของรถยนต์นำเข้าจากค่ายนี้ไปแล้วกับเวอร์ชัน AMG ที่มาพร้อมชุดแต่งทั้งภายนอกและภายในของรถ ซึ่งโดยรวมๆแล้วทำให้ภาพรวมของรถดูดีขึ้นอย่างมาก และกับ C180 Coupe คันนี้ก็ไม่ได้อยู่นอกเหนือไปจากกฎเกณฑ์ดังกล่าว ตั้งแต่โคมไฟหน้าขนาดใหญ่แบบไบซีนอน พร้อมระบบปรับโคมไฟหน้ารถแบบอัจฉริยะมาพร้อมไฟ daytime แบบ LED ซึ่งในบรรดาชุดแต่งที่เพิ่มเข้ามา นอกจากเพื่อความสวยงามแล้วยังช่วยเพิ่ม dynamic ให้กับรถมากขึ้นด้วยในการขับขี่ เป็น C-Class เวอร์ชันที่จอดเฉยๆ ก็หล่อเพียงพอแล้วรวมถึงล้ออลลอย AMG ขนาด 18 นิ้ว มาพร้อมยางบางที่ทำให้ตัวรถดูดี บวกกับคาลิปเปอร์เบรกพร้อมสัญลักษณ์ Mercedes-Benz ผสานกับชุดแต่ง AMG ที่กันชนหน้า กันชนหลัง รวมไปถึงสเกิร์ตข้าง ทำให้รถดูสปอร์ตมากขึ้นกว่ารุ่นมาตรฐานและด้วยมาตรฐานของ Mercedes-Benz นั้นทำให้เราเห็นห้องโดยสารของรถที่เน้นความเรียบหรูและดูดีเต็มพิกัด พร้อมเสริมอารมณ์สปอร์ตด้วยแผงโครเมียมสีเงินที่ตำแหน่งต่างๆมาในรถหลายรุ่น และแน่นอนว่า C-Class Coupe คันนี้ก็ไม่ได้สร้างความแปลกใจแต่อย่างใดกับแนวทางการพัฒนาแบบเดียวกัน ซึ่งมีจุดเด่นอยู่ที่หลังคาแก้วแบบพาโนรามิกที่พาดยาวไปทั้งคันรถ และสามารถเปิดรับลมได้ครึ่งบาน โดยมีตะข่ายสีดำเอาไว้กันแดดได้บ้าง ภายในมาพร้อมพวงมาลัยแบบสปอร์ต แป้นเบรกและคันเร่งสแตนเลสแบบสปอร์ต พร้อมตกแต่งภายในด้วยสีดำที่ตำแหน่งต่างๆ อาทิเสาและหลังคา เพื่อเพิ่มความสปอร์ตมากขึ้น มาพร้อมเบาะหนังหุ้มหนังอาร์ติโกสีดำในรุ่นที่นำมาทดสอบให้สัมผัสและอารมณ์สปอร์ตมากขึ้น เมื่อเทียบกับในรุ่นซีดาน ติดอยู่อย่างเดียวตรงเบาะที่นั่งปรับตำแหน่งด้วยไฟฟ้า แต่การขยับเบาะมาด้านหน้า การปรับความสูงต่ำของเบาะกลับเป็นแบบระบบ manual ซึ่งยังคงความสงสัยให้เป็นอย่างมาก ว่ารถยนต์ระดับราคา 3 ล้านบาททำไมไม่ติดตั้งไฟฟ้ามาให้เรียบร้อยไปเลย ส่วนในด้านของขุมพลังนั้น C180 Coupe คันนี้ใช้เครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบแถวเรียงขนาด 1.6 ลิตร ซึ่งน่าจะเป็นเครื่องยนต์ที่เล็กที่สุดใน line-up การทำตลาดของค่ายรถตราดาว และแม้ว่าจะให้การขับขี่แบบไปเรื่อยๆ แต่หากเปลี่ยนเป็นการขับเคลื่อนโหมดสปอร์ตแล้ว ก็ต้องถือว่าให้ลักษณะการขับขี่ที่ไม่เลวเลยทีเดียว ซึ่งตามสเปคระบุว่าเครื่องยนต์รุ่นนี้ให้กำลังสูงสุด 156 แรงม้าที่ 5,300 รอบต่อนาที และให้แรงบิดสูงสุด 250 แรงม้าที่รอบต่ำตั้งแต่ 1,250 ถึง 4,000 รอบต่อนาที โดยใช้เวลา 8.5 วินาทีในการวิ่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และทำความเร็วสูงสุดที่ 223 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งตัวเลขทั้งหมดที่ว่ามานั้น น่าจะมาจากการวิ่งทดสอบในโหมดสปอร์ต เพราะจากที่ได้ลองขับในโหมดการขับเคลื่อนปกตินั้น รถให้การตอบสนองที่ไม่ปรูดปราดแต่อย่างใด แถมยังต้องใช้เวลาสักอึดใจในการ take off รถออกไปจากการชะลอตัวเมื่อขับขี่ ซึ่งอาการช้าๆเหล่านั้นจะหายไปเพียงแค่กดปุ่มเปลี่ยนเป็นโหมดสปอร์ต ซึ่งเราก็จะได้รถคูเป้ที่ให้การตอบสนองดีเยี่ยมมาแทน ความกระฉับกระเฉงที่พร้อมจะหาให้รถวิ่งผ่านย่านความเร็วกลางไปถึงสูงได้อย่างไม่จำเป็นต้องหยุดรอ แต่การขับขี่ที่เร้าใจในโหมดสปอร์ตแน่นอนว่าต้องส่งผลต่อการสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่มากเอาเรื่อง ซึ่งตรงนี้คงไม่ใช่ปัญหาของเจ้าของรถยนต์ตราดาวแต่อย่างใดค่ะ ส่วนในเรื่องของ handling ในการขับรวมถึงสมรรถนะ และภาพรวมของเจ้า C180 Coupe คันนี้จะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปพบกับคุณกอล์ฟ Autospinn กันเลยค่ะ
นี้นะครับเราก็จะพาทุกท่านนะครับมาทำการทดลองขับนะครับรถยนต์ Mercedes-Benz C180 Coupe นะครับซึ่งน่าจะเป็นรถยนต์นำเข้าล็อตสุดท้ายของ C-Class Coupe จาก Mercedes-Benz ประเทศไทยแล้วนะครับเนื่องจากในตลาดโลกเนี่ยก็เตรียมตัวที่จะทำการปรับโฉมใหญ่ให้กับรถรุ่นนี้แล้วนะครับซึ่งก็ต้องมาดูกันว่าเจ้าของค่าตัว 2,990,000 บาทคันนี้เนี่ยนะครับมีดีมากน้อยขนาดไหนและจะเป็นรถที่น่าขับมากน้อยเพียงใดนะครับติดตามกันครับ ครับสำหรับ C180 Coupe คันนี้นะครับใช้เครื่องยนต์เบนซินนะครับ 1.6 ลิตรนะครับ 4 สูบแถวเรียงนะครับให้แรงม้าสูงสุด 156 แรงม้าแรงบิดสูงสุดเนี่ย 250 นิวตันเมตรแต่มาที่รอบต่ำแค่ 1,250 รอบต่อนาทีนะครับ ก็ตามสเปคเนี่ยบอกว่า0ถึง100เนี่ยวิ่งในเวลาแค่ 8.5 วินาทีแล้วก็สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ 223 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ตรงนี้เนี่ย เอาจริงๆแล้วโดย handling ของรถโดยการควบคุมรถเนี่ยถือว่าค่อนข้างทำได้ดีแม้จะเป็นรถยนต์ขนาดเล็กก็ตามเนี่ยแต่ก็ให้ความสปอร์ตมากขึ้นจากรุ่น 4 ประตูนะครับแต่ก็แลกมาด้วยความแข็งกระด้างนิดนึงที่ด้านท้ายของตัวรถซึ่งมันเป็นเรื่องของการ set up รถแบบรถคูเป้ทั่วไปอยู่แล้วนะครับก็ปกติรถคูเป้ก็จะ หนักหนาสาหัสกว่านิดนึงในเรื่องของการควบคุมช่วงล่างนะครับ ในขณะที่เครื่องยนต์เนี่ยให้การตอบสนองที่ไม่ปื๊ดป๊าดมาก ก็แน่นอนเครื่องเล็กนะครับมันก็จะมาพร้อมกับ อาการหน่วงๆนิดนึง แต่ทีนี้เนี่ยมันก็จะมีถ้าคุณปรับมันไปที่โหมดสปอร์ตเนี่ยมันก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง feeling เรื่องของการควบคุมอะไรทั้งหมดเนี่ยมันจะถูกปรับไปอีกนิดนึงให้มันดูปูดปาดมากขึ้นนะครับ ก็จริงๆแล้วมันเหมือนกับคือถ้าเทียบผมเทียบก็คงจะเหมือนกับว่าเราเห็นผู้หญิงคนหนึ่งในผับเนี่ยเหมือนเด็ก เด็กเรียนที่แต่งตัวเปรี้ยวมานะครับ เพราะว่าอย่าลืมว่ารถคันนี้เนี่ยมาพร้อมชุดแต่ง AMG ซึ่งก็เป็นชุดแต่งที่เติมในส่วนของล้อแม็กท่อ หรือสเกิร์ตรอบคันอะไรมาแบบครบคันละนะครับ ก็เหมือนกับเด็กเรียนที่แต่งตัวเปรี้ยว แล้วเราก็นึกว่าเขาเป็นเด็กเรียนแล้วก็ไปนั่งคุย แต่คุยไปคุยมาเนี่ย เฮ้ย มันก็เปรี้ยวได้เว้ย มันก็ไปปรับโหมดให้มันเป็นสปอร์ต ไปปรับลุคอะไรให้มันดูดี มันก็ขับสนุกสนานขึ้นมาในระดับหนึ่งนะครับ
สรุปแล้ว Mercedes-Benz C180 Coupe AMG ถือเป็นรถสปอร์ตคูเป้แบบ 2+2 ซึ่งมีความหล่ออยู่พอตัว ที่มาพร้อมออปชั่นที่จัดเต็มจาก AMG รวมถึงสมรรถนะที่จัดจ้านพอตัว แม้จะต้องแลกมาด้วยความคับแคบภายในตัวรถ และช่วงล่างที่ออกแนวแข็งกระด้างไปบ้าง แต่หากมองในแง่ของความหล่อที่มีให้มากกว่ารุ่นซีดานอยู่พอตัวแล้ว บวกกับ The New C-Class โฉมใหม่ ยังไม่ทำการเปิดตัวรุ่น 2 ประตูออกมาให้เชยชม ลูกค้าที่นิยมรถยนต์ที่ออกแบบมาในแนวสปอร์ตกว่า ก็เลยมีทางเลือกไม่มากนัก และหากต้องการจริงๆ C180 Coupe คันนี้ ถือเป็นรถตราดาวที่น่าคบหาอีกคันหนึ่ง ที่คุณสัมผัสได้ในราคาที่ไม่โอเวอร์ค่ะ